อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ครัวได้ออกจากวัดมาแล้ว มื้อนี้มีโอกาสได้เฮ็ดหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะ หวยลาวพัฒนา สิได้ออกก่อนหมู่เพิ่น เพราะว่ามื้ออื่นหาอาจารย์โน่นนี่นั่นมา ปะสิหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา เซียนหมวกเหล็กนั่นบ่ได้ลงในคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาล่าสุดหมู่ เพิ่นให้แม่ครัวมาล่าสุด แม่ครัวก็เลยบ่มีความสามารถที่จะออกคลิปได้ แม่ครัวก็เลยเอาลงในบ้านแม่ครัวในกลุ่มของแม่ครัว เว้าง่ายๆ <coughs> นี่เป็นเซียนหมวกเหล็กงวดที่ผ่านมาว่าหั่น เพิ่นเว้ากับแม่ครัวว่าจังใด เกือบแตกสามตัวพี่น้อง คันมาเป็นสองนี่ปะเท้า เพราะว่าเลขออก เลขออกหยังฮะ เลขออกหยังก่อนเดี๋ยว 32 3205 เนาะพี่น้องเนาะ เลขบนออก 205 เลขล่างออก 32 นี่ค่ะพี่น้อง ตัวเลขที่ อันนี้บน อันนี้ล่าง งวดที่ผ่านมาเนาะ ผู้ใด <coughs> เคยเล่นหวยลาว สิรู้จักว่าเลขออกตัวใดเนาะพี่น้อง เอ้า คือเอามาโซ่ละแม่ครัวตัวนี้ บ่โซ่จังใด เพราะว่าแม่ครัวเพิ่นจักโมงแล้วเนาะ เพิ่นมาช้าๆหมู่แม่พี่น้อง เซียนหมวกเหล็กมื้องวดวันที่ 24 นั่น เพิ่นเลยบอกให้แม่ครัวซื้อ ซื้อหลายได้หลายเด้อแม่ครัวว่าซั่น 0550 ซื้อหน่อยได้หน่อยพะนะ <coughs> เพิ่นละเว้า บัดนี้แม่ครัวก็เลยเอาลงในบ้าน เอาลงในบ้านแม่ครัวเนาะ เอาลงในบ้านแม่ครัว เอา นี่ล่ะแม่ครัวว่าผู้ใดคันอยากเข้ากลุ่มหรือว่า คันอยากเข้ากลุ่มหรือว่าเข้ามาในบ้านแม่ครัว อยากเข้ากลุ่มนำแม่ครัวกะ หาลางเทื่อโตดีๆเด็ดๆจังซี่กะ ลงในคลิปบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากกะจะลงในกลุ่ม ขาของผู้ใดมาช้ากะส่วนมากจะลงในกลุ่มเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเบิ่งแต่ละเซียน เซียนเพชรเมืองจันทน์ ตัววิ่งตัวรูดเข้าเบิดทั้งสามตัว โอ้ ทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ เข้าทั้งสามทั้งศูนย์ แต่จับคู่พลาดไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเพชรเมืองจันทน์เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเด้อนี่เด้อ <coughs> เว้าเรื่องงวดที่ผ่านมา คนสารคาม อันนี้ยังบ่มาค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งไว้ก่อน คนสารคามจับคู่มาให้ เข้า 05 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ บน อ่ะ นี่คือคนสารคามเนาะค่ะพี่น้อง เซียนอำเภอน้ำโสม อันนี้ก็คัก สายวิ่งสายรูดนี่ เข้าที่ 5 ตัววิ่งตัวแล่นเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนอำเภอน้ำโสม งวดที่ผ่านมา เซียนมวกเหล็กนี่ก็เข้า อันผู้ใดอยากเข้าในบ้านในกลุ่มแม่ครัวกะโทรเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ 098 192 7925 อันนี้หวยลาวแม่ครัวลงในกลุ่มของแม่ครัว ตัวเด็ดๆ ดีๆ เด็ดๆ หางเทียมาบ่ทันกะเข้าในบ้านแม่ครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ ใผอยากเข้ากลุ่มนำแม่ครัวกะทักเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของแม่ครัวงวดที่ผ่านมา ตัววิ่งเข้า 5 จับคู่เข้าตัวกลับ อ่ะ ตัววิ่งเข้า 5 จับคู่เข้าตัวกลับ ของแม่ครัวงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาลงของไผ <coughs> สิมาลงของไผก่อนมื้อนี้ เดี๋ยวสิมีให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สิมีให้เบิ่งเพชรเมืองจันทน์มาก่อนหมู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ้าว ตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นอยู่ไสล่ะ ตัวชุดวิน อ้าว เขียนบ่เบิดตัวนี้ <laughs> โอ้ย เป็นขี้มูกขี้หวัดขี้ไอพี่น้องเอ้ย เอา แม่ครัวสิเขียนตัววิ่งไว้ข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวเขียนของเพิ่นบ่เบิด วิ่งรูด บนล่าง 0 กับ 5 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 5 ของเพชรเมืองจันทน์เด้อพี่น้องเด้อ ตามต่องวดของเพชรเมืองจันทน์ งวดที่ผ่านมา เดี๋ยวแม่ครัวเทียบให้เบิ่ง งวดที่ผ่านมาของเพชรเมืองจันทน์ เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตัววิ่งตัวรูด นี่ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้สำหรับเพชรเมืองจันทน์งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าตัววิ่งตัวรูดให้เฮาเนาะค่ะ สำหรับบ่มักจับคู่กะ บ่มักจับคู่กะ เอาตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นไปพิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ สำหรับเพชรเมืองจันทน์เด้อ บาดนี้มาเบิ่งของไผ ของแม่ครัวบาดนี้ <coughs> อ่ะ แคปไป เพชรเมืองจันทร์จับคู่มีตัวใด ชุดวิน 21405 ชุดบน 55 05 10 02 อันนี้เป็นชุดบนเด้อพี่น้องของเพชรเมืองจันทร์เด้อ ชุดล่างของเพิ่นมี 45 43 65 เน้นไปที่ 45 กับ 65 ชุดบนเน้นที่ 55 กับ 05 ชุด 3 ตัวมี 405 505 ชุด 4 ตัวมี 405 โอ้ 4505 ตัววิ่งตัวแล่นก็คือ ของเพชรเมืองจันทร์คือ วิ่งรูด 0 กับ 5 เด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ มาเบิ่งของแม่ครัวบาดนี้ ของแม่ครัวนี่ตัววิ่งตัวแล่นนี่มีตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ มีตัวเดียว นี่คืองวดที่ผ่านมาของแม่ครัว จับคู่มีตัวใด เดี๋ยวเขียนก่อนพี่น้องจังค่อยเอามาเทียบเนาะ ของแม่ครัวนี่สิมีงวดละแปดโตเด้อพี่น้องเด้อ เน้นที่ตัวใด สังเกตเบิ่งตัวขีดเส้นใต้เด้อพี่น้องเด้อ หาลางเทื่อตัวเน้นก็บ่เข้าเด้อพี่น้อง ไปเข้าตัวที่เฮาบ่เน้นพุ้นเด้ หาลางเทื่อเนาะ <laughs> เอ้า แม่ครัวปล่อยมาแล้วลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ และเพชรเมืองจันทร์ นี่คืองวดที่ผ่านมาของแม่ครัว วิ่งรูด 5 ตัวเดียวกับเข้าที่ 0550 เนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มาเบิ่งรอบนี้วันที่ 27 เดือน 1 ของปี 68 แม่ครัววิ่งรูดบนล่าง 8 เด้อพี่น้องเด้อ 8 จับคู่มีตัวใด มี 85 84 80 83 07 06 5 57 และ 87 เน้นหนักตัวขีดเส้นใต้เด้อพี่น้องเด้อ มี 85 80 และ 87 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ ให้พี่น้องเอาไว้พิจารณาก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง มื้ออื่นเด้อ ลาวจังสิออก มื้อนี้บ่ทันออกเด้อพี่น้อง มื้ออื่น มื้ออื่น อ่ะ เบิ่งไว้พิจารณาไว้เทียบกับอาจารย์อื่นๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ